ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับ มาพบมาพ้อช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เนาะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ฝนตกก็ได้มานำเสนอนะครับ เป็นเมนูนะครับ มื้อนี้เอาซอยจุ๊ เอาแม่ อันเขียงเนื้อนี่อยู่บ้านขอนแก่นเนี่ยเนาะครับเนาะ
ขอนแก่นค่ะ
เปิดตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงนะแม่เนี่ย
เปิดตี 3 ปิด 2 ทุ่มค่ะ
เปิดตี 3 ปิด 2 ทุ่ม ฆ่าซุมื้อแล้วเนาะครับเนาะ
ทุกมื้อค่ะ
อ๋อ
เช้าเย็น
เช้าเย็นเนาะครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ ถิ่มเบอร์ไว้ เบอร์เพิ่นอยู่ไสล่ะเนาะ นี่เนาะครับ คันห้าสิ ตัวนี้เป็นถนนเส้นไหนเนาะแม่เนี่ย
ถนนเส้นวาปีปทุมค่ะ
เส้นวาปีปทุมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ฆ่าซุมื้อเนาะครับ เบิ่งเนาะ
ค่ะ
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไรน้ำลายแตกเลย <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้สิเอาเนื้อเสือนำแม่มันไปซอยจุ๊ให้พี่น้องมันเนาะครับเนาะ เอาตอนนี้แหละเนาะแม่เนาะ เอาตอนนี้แหละครับพี่น้อง เสือ เอาไปเบิ่งตอนกินแล้วพี่น้องกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะพี่น้อง ครับ กะมื้อนี้เนาะครับ มานำเสนอเมนูเนาะครับ เป็นเมนูจุ๊เสือฮ้องไห้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ โอ้ เสืองาม งามดีพี่น้องเนี่ย เสืองามดี เขียงเนื้อนี่เป็นอีกเขียงเนาะครับ ที่จ่าชาติทุ่งกุลาใช้บริการมานะครับ เป็นเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับ กะถิ่มเบอร์ถิ่มหยังไว้พี่น้อง ลองไปทักถามนะ จัดการจัดงานนะพี่น้องเนาะ โทรติดต่อเราได้เนาะครับ แจ่วเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นแจ่วเพี้ยเนาะครับ เป็นเพี้ยนี่เลยพี่น้อง เพี้ยพวงมาเลยครับ มา เดี๋ยวสิซอยพี่น้องเบิ่งก่อน ขออนุญาตนะพี่น้อง มีตับนำแน่นอนครับ อุ้ย เนื้อเสือพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตอนงามๆอีหลีนี่พี่ เป็นไงพี่น้อง เจียวบ่ครับเนี่ย คือคักคักแน่ ให้เบิ่งใกล้กันนะ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปาดหม่องงามๆกินให้พี่น้องเด้อครับเด้อ เอาไว้นี่ก่อนเด้อครับเนี่ย ครับเนี่ย ผมสิเอาเสือล้วนๆให้พี่น้องก่อน โอ้ย เวทีพังซะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สดๆเลย บ่มีหม่องวางเลยเนี่ย เอาแนวมาใส่นี่นะ มันคือล้นแท้ บ่หมดอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เสือ โอ้ หั่นยากเด้อ ฝนปอยๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ เสือแท้ มา มันกึดๆ พี่น้องแล้วเนี่ย นี่ ทีเด็ดเลย เสือเต็มๆ อื้อหือ พี่น้องนะ คัก บรรยากาศฝนจังหน่อยเด้อพี่น้องนะ โอ้ ได้อยู่ ฝนบ่ตกปานใดดอก <laughs> มื้อนี้ก็สิมาแบบลูกเต๋าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผมมักคักเสือตัวนี้ เอาแต่หม่องงามๆ ดอก ยำให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่เบิ่ง พุ้นนะพี่น้องเอ้ย พุ้น เอาพี่น้อง พี่ ตอนงามๆ เลยครับ ยำแหลกบ่รู้ เอาเดี๋ยวสิซอยตับให้พี่น้องนำก่อนจักหน่อย นี่นะครับ ตับเนาะ นี่ตับ ตับสดๆ เนาะ เอา เดี๋ยวพี่น้องมีตับแล้วเนาะ กับ 30 กีบ ไปสะพันตับ อยาก นี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับ เอายาวๆ เลยเนาะ มา บัดนี้ บ่ต้องเว้าหลายดอก กินน้ำไว้พี่น้อง ของถืกกันนะครับ มื้อนี้ซอยจุ๊เต็มระบบเด้อพี่น้องเด้อ เต็มระบบก็คือนี่แหละครับ เขาเอิ้นเต็มระบบเนาะ เอา สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลาย ยก น้ำบ่ต้อง เดี๋ยวท้องเสียพุ่นนะ ฝูงบินต่ำมาแต่เช้าแต่ มาแซ่บๆ นำกันนะครับบัดนี้ คำแรกแหกหมาน เด้อล่ะ เสือเต็มๆ พี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เสือ น้ำจิ้มเนี่ยนะครับ เอ้า งานพี่น้องบ่เห็น แจ่วเพี้ย อื้อหื คือเก่านะพี่น้อง ผักมาเป็นสวน มื้อนี้มีผักคาวตองนะครับ ถั่วพู บักถั่ว บักเขือ มะระ แล้วก็บักตูมฝรั่ง บักแตงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สาธยายหลายโพด <laughs> ว่าอยู่น้องเดี๋ยวฝนฮ่ำ มากันเลย สองสามจิบ หั่นตับกันดู ซาซิมิเหรอ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว คิดอยากพี่น้อง <laughs> ส้มปากปีดโลด